สวัสดีค่ะ อัจฉริยะ เผยเหตุผลทำไมเชื่อใจ DSI ชุดนี้ให้ดูแลคดีแตงโม นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดใจบางช่วงบางตอนในการให้สัมภาษณ์กับรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวัน 31 หลังถูกพิธีกรยิงคำถามตรงว่า ทำไมถึงไว้วางใจ DSI ชุดที่ดูแลคดีดาราสาวแตงโมนิดาในปัจจุบันนี้มากๆ โดยนายอัจฉริยะ เผยว่าเพราะ DSI ชุดนี้เงินซื้อไม่ได้ ดูแลคดีใหญ่ๆมาแล้วมากมาย เช่น คดีเหมืองทองอัครา คดีบุกรุกป่า 7,200 ไร่จังหวัดเลย คดีหมูเถื่อนห้างดัง ซึ่งล้วนแล้วแต่สั่งฟ้องทั้งสิ้น ดังนั้น DSI ชุดนี้จึงถือเป็นชุดที่ซื่อสัตย์ตรงฉินที่สุดแล้ว และได้รับสายตรงให้เดินหน้าหาความจริง ใครขวางดำเนินการได้ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ